น้อยปกตินะครับ เมื่อวาน หลุดไปนะครับผมนะสำหรับแนวทาง นอยปกตินะครับผม เลขเด่นวันนี้นะครับ8และ1นะครับผม ฟัน8นะครับ ตัวเจาะนะครับผม8 6 8 2 8 5 8 7 1 6 1 2 1 8 1 7เลข3ตัวนะครับ8 1 2 8 1 3 8 1 7นะครับผม หวยลาวพัฒนานะครับ งวดที่แล้วก็เข้าตัวเจาะนะครับผมเนาะ70นะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ทางช่องก็สนับสนุนนะครับในการเลือกซื้อสลากแต่ละประเทศนะครับ งวดนี้นะครับผม เลขเด่นนะครับ4และ3นะครับ ฟัน4นะครับผม ตัวเจาะนะครับผม40 45 46 47นะครับผม30 35 36และ37นะครับผม เลข3ตัวนะครับ430 435นะครับผม 437นะครับผมนะ หวยลาวพัฒนานะครับผมฟันให้นะครับผมนะ430นะครับผมและ437นะครับ ก็ลองตัดเสี่ยงโชคกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปดีๆจากทางช่องนะครับ